สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาในคลิปนี้นี่ก็จะเป็นสปอยเพิ่มเติมของมังงะวันพีชในตอนที่ 1059 โดยที่หน้าปกในตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ซีซ่าเนี่ยใช้แก๊สหลอนประสาทกับพวกคาตาคุริจนมันทำให้ในตอนนี้คาตาคุริแล้วก็โอเว่นนั้นต่อสู้กันเองนะฮะ ส่วนเนื้อหาในตอนนี้ก็จะเริ่มต้นมาที่บริเวณใกล้เคียงกับเกาะสฟิงค์บ้านเกิดของหนวดขาว โดยที่มาโก้ในตอนนั้นก็ได้บินกลับไปแล้วก็บอกนะว่าขอบคุณพวกนายมาก โดยที่คนเหล่านั้นที่มาโก้นั้นขอบคุณนั่นคือกลุ่มผมแดงนะฮะ ซึ่งฉันนั้นก็ได้ถามมาโก้นะว่านายนะจะไม่ยอมมาเข้าร่วมกลุ่มพวกเราจริงใช่ไหม มาโก้ก็เลยพูดกลับไปนะว่าหยุดพูดเล่นสักทีเถอะแชงฉันเบื่อจะเป็นพี่เลี้ยงเด็กของพวกโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่แล้ว เบนเบกแมนก็เลยบอกมาโก้นะว่าอย่าไปสนใจคำพูดของเขาเลยกัปตันของพวกเราก็เป็นคนแบบนี้แหละ ตัดภาพกลับไปที่ประเทศวาโนะก่อนหน้านี้ ในตอนนั้นลูฟี่นั่นก็ตกใจนะว่าทำไมยามาโตะถึงได้ตัดสินใจไม่ออกเดินเรือไปกับเขา โดยที่ยามาโตะในตอนนั้นก็ได้อธิบายนะว่าเธอเนี่ยมั่นใจว่าพวกนายทุกคนก็เห็นใช่ไหมว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถึงแม้ว่าเหตุการณ์การต่อสู้กับเจ้าต้นไม้นั่นจะได้รับการช่วยเหลือจากฮาคิของใครบางคน ถึงแม้ไคโดจะพ่ายแพ้ไปแล้วแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเจ้าพวกนั้นก็ยังตามมาที่ประเทศวาโนะเพราะฉะนั้นตัวฉันในตอนนี้เขาไม่สามารถออกไปผจญภัยได้ เพราะว่าฉันยังเป็นห่วงประเทศแห่งนี้และฉันก็มั่นใจนะว่าพวกนายเนี่ยก็คงจะรู้สึกเหมือนกันกับฉัน และหลังจากที่ลูฟี่ได้ยินแบบนั้น เขานั้นก็ยอมรับการตัดสินใจของยามาโตะพร้อมกับฝากประเทศแห่งนี้ให้กับยามาโตะช่วยดูแล โซโลก็เลยพูดขึ้นมานะว่าระวังนะยามาโตะอย่าให้เรื่องนี้ทำร้ายความรู้สึกของโมโมโนสุเกะล่ะ เพราะว่าเจ้านั้นเป็นคนที่ภูมิใจในตัวเองมาก โดยที่ยามาโตะนั้นก็เข้าใจที่โซโลนั้นพูดนะฮะ พร้อมกับบอกเนื้อว่าเธอเนี่ยจะมองหาเป้าหมายของตัวเองในประเทศวาโนะเพื่อที่จะได้เติมเต็มตัวเองให้มากขึ้น ส่วนมาโก้ในตอนนั้นก็ได้บอกลาแล้วก็บอกนะว่า ฉันมั่นใจว่าตอนนี้เอสจะต้องมีความสุข ถ้าเกิดว่าเขาได้รู้ว่านายมาได้ไกลขนาดนี้ จากนี้ไปคือยุคสมัยของนายแล้ว เพราะฉะนั้นก็จงเดินหน้าต่อไปด้วยความมุ่งมั่นซะล่ะ ตัดภาพมาที่เกาะมาซาลิลี่ ในตอนนั้นก็จะเห็นภูเขาที่นั่นถูกทำลาย พร้อมกับสถานที่ที่ไม่เหมือนเดิมที่มียายเนียวเนี่ยพูดขึ้นมานะว่านี่เป็นครั้งแรก ที่ผู้ชายสามารถบุกรุกเกาะและก็สร้างความเสียหายได้ขนาดนี้ แฮนค็อกก็เลยบอกนะว่าตราบใดที่ฉันยังอยู่บนเกาะนะศัตรูพวกนั้นก็จะเข้ามาหาเรื่อยๆ แต่พอสถานการณ์เป็นแบบนี้ฉันน่ะก็รู้สึกอยากแต่งงานกับลูฟี่ชะมัด ยายเนียวก็เลยพูดกลับไปนะว่าเจ้านะก็เป็นแบบนั้นมาตลอดไม่ใช่หรือไง และหลังจากนั้นเนื้อหาก็ได้ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน ในตอนที่ทหารเรือนั้นบุกมาแล้วก็ใส่นะว่ามีเปซิฟิต้ากลุ่มใหม่ที่ถูกเรียกว่าเซราฟีม บุกเข้ามาได้ที่เซราฟีมเนี่ยมีลักษณะเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็ก มีปีกแล้วก็เปลวไฟอยู่ที่หลัง มีดวงตาเป็นรูปดาวแล้วก็สามารถปล่อยเลเซอร์นะฮะออกมาจากมือได้เหมือนกับเปซิฟิต้า แต่ว่าในขณะนั้นเองจู่ๆกลุ่มหนวดดำเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับแผ่นดินไหว โดยที่หนวดดำในตอนนั้นก็ได้หัวเราะและก็บอกว่าฉันน่ะมาที่นี่เพื่อเธอเลยนะจักรพรรดินีโจรสลัด ฉันจะไม่มีทางปล่อยให้พลังของเธอน่ะตกไปอยู่ในมือของทหารเรือแน่นอน ซึ่งในตอนนั้นแคทเธอรีนาดีวอนกับวัตเกิลช็อตก็ได้มาด้วยโดยที่เดวอนนะฮะเธอนั้นบอกนะว่าแฮนค็อกนั้นมีใบหน้าที่สวยงามมาก เพราะฉะนั้นฉันอยากได้หัวแฮนค็อกมันเป็นสมบัติส่วนตัวของฉันชะมัด หนวดดำก็เลยบอกไปนะว่าเธอน่ะจะทำอะไรก็ได้ตราบที่เราได้พลังของแฮนค็อกมา หลังจากนั้นหนวดดำนั้นก็ได้ใช้ความสามารถของผลกุลกุละโจมตีเข้าใส่พวกทหารเรือซึ่งในตอนนั้นโคบี้นั้นก็พยายามเกลี้ยกล่อมแฮนค็อกว่าพวกเราไม่อยากใช้ความรุนแรงและถ้าเกิดว่าเธอน่ะมากับเราพวกเราสัญญาว่าจะไปทันทีแต่ว่าแฮนค็อกก็ตอบกลับไปนะว่าไร้สาระฉันไม่อยากไปกับทั้งสองฝ่ายและฉันก็จะไม่ยอมก้มหัวให้ใครทั้งนั้น แต่ว่าจู่ๆในตอนนั้นเซราฟีมเนี่ยก็ได้เข้ามาโจมตีใส่หนวดดำด้วยดาบขนาดใหญ่ที่มันมีความคล้ายคลึงกับของมีฮอคซึ่งในตอนนั้นเนี่ยการฟันของเซราฟีมนั้นสามารถตัดภูเขานะฮะให้มันขาดเป็น2ท่อนได้อย่างง่ายดาย แต่ว่าหนวดดำนั้นก็ได้ใช้ฮาคิเกาะในการป้องกันการโจมตีแล้วได้ใช้ท่าบาโคกลับไปนะฮะส่วนแฮนค็อกในตอนนั้นก็ได้ใช้พลังผลปีศาจในการเปลี่ยนทั้งทหารเรือและกลุ่มหนวดดำให้กลายเป็นหินแต่ว่าหนวดดำนั้นก็ได้ใช้ความสามารถของเขาบีบคอแฮนค็อกขึ้นมาจนแฮนค็อกนั้นไม่สามารถใช้พลังได้ และในตอนนี้ก็จะได้มีการอัปเดตค่าหัวนะฮะจักรพรรดินีโจรสลัดโบอาแฮนค็อกนั้นมีค่าหัว 1,659 ล้านจักรพรรดิหนวดดำมาชาวดีทีสค่าหัว 3,996 ล้าน โดยที่หนวดดำในตอนนั้นก็ได้หัวเราะและก็บอกนะว่าเธอเนี่ยทำให้เจ้าพวกงี่เง่าพวกนั้นกลายเป็นหินไปซะแล้วโดยภาพที่เราเห็นในตอนนั้นคือภาพของแคทเธอรีนาดีวอนและก็ไวเกอร์ช็อตที่ได้กลายเป็นหินด้วยพลังของแฮนค็อกซึ่งแฮนค็อกนั้นก็ได้บอกนะว่าความสามารถนี้เนี่ยมันมาจากความงามของเธอเพราะฉะนั้นต่อให้หนวดดำนั้นจะฆ่าเธอไปแล้วผลปีศาจผลนี้เนี่ยจะมีผู้ใช้คนใหม่ก็ตามก็ไม่สามารถแก้ไขเรื่องนี้ได้ แต่ว่าจู่ๆหนวดดำนั้นก็พูดขึ้นมานะว่าไงล่ะฮีโร่โคบี้นายเป็นคนช่วยฉันจากเหตุการณ์ล็อกกี้พอร์ตฉันต้องขอขอบคุณนายที่ทำให้ฉันสามารถชนะหวังจือแล้วก็ได้กลายเป็นผู้ครอบครองเกาะโจรสลัดนายคิดว่าถ้าฉันปล่อยเธอไปเนี่ยทุกคนจะกลับมาเป็นปกติดีหรือเปล่า แฮนค็อกก็เลยบอกนะว่าฉันจะทำถ้าพวกนายทุกคนสัญญาว่าจะออกไปจากเกาะ แต่ว่าหนวดดำนั้นก็บีบคอแฮนค็อกแรงขึ้นนะฮะพร้อมกับบอกนะว่าโกหกทันทีที่ฉันปล่อยเธอไปเธอน่ะก็จะทำให้พวกเรากลายเป็นหินใช่ไหม ไม่มีทางที่จะมีผู้ชายคนไหนที่ไม่ได้รับผลกระทบจากพลังของเธอหรอกนะ แต่ว่าจู่ๆในตอนนั้นก็มีพลังฮาคิที่แข็งแกร่งพร้อมกับการปรากฏตัวของซิลเวอร์เลลี่ที่พูดขึ้นมานะว่าเกาะเปลี่ยนไปเยอะเลยฮะขอโทษทีนะแฮนค็อกที่ฉันมาสาย หลังจากนั้นลิลี่นี่ก็ได้ชักดาบมาแล้วก็บอกนะว่านี่เจ้าเด็กฝึกหัดบนเรื่องของหนวดขาวฉันก็ไม่ได้อยากจะพูดหรอกนะแต่ว่าฉันไม่ชอบขี้หน้าแกเลย นี่แฮนค็อกทำให้ทุกคนกลับไปเหมือนเดิมซะ และฉันจะเป็นพยานว่าเจ้าพวกนี้จะออกไปจากเกาะนี้โดยที่ไม่ทำอะไรโง่ๆและหลังจากที่เรื่องราวนั้นจบลงก็ได้ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบันโดยที่ในตอนนั้นแจ็คกี้นั้นก็ได้มาด้วยและเนื้อเรื่องนั้นก็ได้มีการเปิดเผยนะว่าแจ็คกี้เธอนั้นคืออดีตจักรพรรดินีของอมาซอนลิลลี่เมื่อ2รุ่นก่อนอดีตกัปตันของกลุ่มโจรสลัดคุจาซาคุยาคุ และหลังจากนั้นลิลลี่ก็ได้บอกนะว่าตอนนี้ฉันคงไม่สามารถชนะหนวดดำได้เพราะฉันแก่แล้ว ส่วนเจ้าพวกทหารเรือนั้นคงคิดสินะว่าอาวุธใหม่พวกนั้นจะมาแทนระบบเจ็ดเทพได้ แต่ว่าในตอนนั้นก็จะมีเรื่องที่น่าแปลกเพราะว่าเซราฟิมที่บุกมาในตอนนั้นมันดันมีใบหน้าที่เหมือนกับแฮนค็อกในตอนที่เธอนี้ยังเป็นเด็กแล้วก็ถูกจับเป็นทาส แล้วก็ในตอนท้ายก็จะมีเรื่องราวที่ทหารเรือเนี่ยรายงานนะว่าในตอนนี้โคบี้ถูกหนวดดำนั้นจับตัวไปแล้วก็จะมีเรื่องราวหนังสือพิมพ์ที่พาดหัวข่าวนะว่าฮีโร่โคบี้จากเหตุการณ์ล็อกกี้พอร์ตในตอนนี้เขานั้นถูกจักรพรรดิหนวดดำนั้นจับตัวไปแล้ว แล้วก็เนื้อหาสุดท้ายของสปอยนะฮะนั่นก็คืออาทิตย์หน้าวันพีชไม่งด โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ